อ่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะอ่าช่องนี้ก็นะคะเห็นด้านหลังบางคนเนี่ยจะเห็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เพราะว่าบริษัทโขงชีมูลนะคะ เปิดมาแล้วถึง แปด ปีนะคะ แล้วก็เป็นผู้ผลิตสินค้า เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สินค้านะคะ ที่เห็นด้านหลังไม่ว่าจะเป็นกล่องฟ้าฟ้าที่เป็น Water Eye นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะยาหม่องนะคะ ยาหม่อง KCM เนาะเออยาหม่อง KCM นะคะหนึ่งกล่องก็นะคะมีสามขวดนะคะ ซึ่งใช้ในการเรียกว่าเอ่อใช้ ทุกอาการปวดเนาะทุกอาการปวดเนี่ยอย่างยาหม่อง KCM เนี่ยนะคะก็ เอ่อเปิดมาแล้วถึงแปดปี แล้วก็บางนะคะเรียกว่าจะอยู่ในกลุ่มคนที่คือไม่ได้เป็นเรียกว่าคนทั่วประเทศเนี่ยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยไม่ได้รู้จัก เพราะว่าเราบริษัทไม่ได้ทำการโฆษณายาหม่อง KCM นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยอ่าเป็นอ่าบริษัทเขาผลิตแต่สินค้าอย่างเดียว แล้วก็เรื่องการตลาดก็เป็นเรื่องของสมาชิกนะคะ ที่รับสินค้าจากโรงงานผู้ผลิตแล้วก็เอามาทำการตลาดนะคะ อย่างที่อ่าอย่างตอนนี้นะคะ พวกเราก็เรียกว่าทำเอ่อธุรกิจเครือข่ายนะคะ กับบริษัทโขงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปเนาะเออแล้วผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เป็นตัวที่นำในเรื่องของธุรกิจนะคะ คุณมาเปิดแพ็กเกจกับเราแล้วเนี่ยคุณก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ในราคาโรงงานหรือว่าราคาสมาชิกนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเอออยากจะมีรายได้ทำยังไงต่อนะคะอ่ะตรงนี้เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราทำการตลาดนะคะ ใช้แผนไบนารี่นะคะ ของบริษัทของชีมูลเนี่ยนะคะ มาทำการตลาดกันนะคะ เกิดการแนะนำจากสิ่งที่เราได้ใช้แล้วดีเนี่ยบอกต่อเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเราได้ทำการตลาดให้กับบริษัทแล้ว เพราะว่าบริษัทเขาเป็นผู้ผลิตสินค้าอย่างเดียวนะคะ บริษัทของเราก็อยู่ที่นะคะ อยู่ที่ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ มีอาคารสำนักงานใหญ่เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีโรงงานนะคะ มีโรงงานในการผลิตสินค้านะคะ มีโรงงานในการผลิตสินค้าของตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้บางท่านเนี่ยจะเคยได้ใช้ยาหม่องนะคะ KCM ตรงนี้แล้ว แล้วก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะ คนที่เขาแนะนำเนี่ยเขาก็แนะนำเสร็จแล้วก็ก็ไปทำเรียกว่า ไปไปไปจับธุรกิจตัวอื่นแล้วตัวนี้ก็นะคะทิ้งไป แต่คนที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ยาหม่อง KCM แล้วเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะ ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะคะ บางคนบอกว่า โอ้นะคะ หาซื้อยากจังเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีวางขายตามท้องตลาดร้านขายยาก็ไม่มีนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่มีที่ไหนก็ไม่มี เพราะว่าที่นี่เขาขายผ่านตัวแทนเท่านั้นนะคะ บริษัทของชีมูลสวิตกรุ๊ปนะคะ เรียกว่าผ่านสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมาเมื่อวันที่สองเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ การทำการตลาดก็ขายผ่าน ตัวแทนอิสระขายตรงแบบหลายชั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่คือเป็นเหตุผลที่ท่านไปหาซื้อตามท้องตลาดมันไม่มีนะคะ เป็นเพราะแบบนี้เอง เพราะว่าก็จะต้องขายผ่านตัวแทนนะคะ ถึงแม้ว่านะคะที่บริษัทเนี่ยที่โรงงานผลิตเนี่ยนะคะ คุณจะไปซื้อที่นั่นเนี่ยไปซื้อได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณต้องซื้อในปริมาณจำนวนเยอะนะคะ คุณต้องซื้อ หนึ่งพัน ชิ้น หรือว่า หนึ่งพัน กล่องบริษัทถึงจะเปิดถึงจะขายให้กับคุณนะคะ เออนะคะ บริษัทถึงจะขายให้กับคุณ บริษัทบอกว่านะคะอ่าเรามีตัวแทนนะคะ อยู่ทั่วเลยอย่างโค้ชลูกไก่เองก็อยู่ที่บางกรวยนนทบุรี ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในช่อง TikTok นะคะ ก็ search ได้เลยนะคะ โค้ชกุ๊กไก่คลังสามเจ็ดห้าเครดิตหรือว่า KCM ก็จะก็จะขึ้นเรียกว่าไม่ขึ้นโค้ชลูกไก่มาก็ขึ้นเรียกว่าในทีมสามเจ็ดห้าเครดิตของเรานี่แหละนะคะ อย่างอ่านะคะ ทีมของเราผู้นำทีมของเราก็โค้ชชัยสามเจ็ดห้าเครดิตนะคะอ่าก็มีโค้ชลูกไก่โค้ชชัยนะคะถ้าอยู่ณที่นี้ก็คือมีอภรนะคะ แล้วก็มีแมลงปอที่ลงท้ายด้วยสามเจ็ดห้าเครดิตเนี่ยพวกเราก็คือเป็นตัวแทนนะคะของบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็สินค้าที่จะส่งถึงมือของคุณเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่สั่งตรงมาจากโรงงานผู้ผลิตนะคะ ตรงตรงนี้เรียกว่าสินค้าตรงปกอย่างแน่นอน